สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ อาเน่ สล็อตเปิดใจ มีกฎพรีเมียร์ลีกข้อ 1 ที่ทำให้อดหงุดหงิดไม่ได้ อาเน่ สล็อตยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่ามีกฎหนึ่งในพรีเมียร์ลีกที่เจ้าตัวรู้สึกรำคาญอยู่เล็กน้อย แม้จะเข้าใจถึงเหตุผลที่มันถูกนำมาใช้ พร้อมเผยว่าหากมีใช้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซารายคงจะดีไม่น้อยนะครับ กฎที่ว่าคือนักเตะที่รับการปฐมพยาบาลในสนามต้องออกจากสนามอย่างน้อย 30 วินาที ซึ่งถูกนำมาใช้ในฤดูกาล 2023-2024 เพื่อแก้ปัญหาการถ่วงเวลาและเพิ่มเวลาบอลอยู่ในการเล่นให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามกุนซือชาวดัชเปิดเผยกับสกายสปอร์ตว่าบางครั้งกฎนี้อาจทำให้เสียจังหวะเกมโดยไม่จำเป็น แต่ก็เห็นข้อดีของกฎนี้หลังผ่านเกมที่อิสตันบูลซึ่งกาลาตาซารายพยายามใช้แท็กติกถ่วงเวลาแบบเดิมๆ เกมกับกาลาตาซารายในชั่วโมงแรกผมรอให้เรายิงได้ แต่พอเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเรากลับแทบไม่ได้สร้างโอกาสเลย สล็อตกล่าว ไม่ใช่ว่าคนที่ผมส่งลงไปเล่นแย่หรืออะไรนะครับ แต่มันเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้เล่นกันเลย พวกเขานอนกับพื้นทุกๆนาที บางครั้งในพรีเมียร์ลีกผมก็รู้สึกรำคาญเล็กน้อยกับกฎที่ว่าถ้านักเตะต้องรับการปฐมพยาบาลจะต้องออกจากสนาม 30 วินาที เพราะบางครั้งเขาก็เจ็บจริงๆ แต่หลังจากเล่นกับกาลาตาซาราย ผมกลับรู้สึกว่าถ้ามีกฎนี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยก็คงจะดี เพราะพวกเขานอนกับพื้นรับการปฐมพยาบาลอย่างน้อย 4-5 ครั้ง และพอออกไปข้างสนามก็วิ่งกลับเข้ามาเล่นได้ทันทีเลย ตัวเลขชัดเจนยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของสล็อต เพราะในเกมที่อิสตันบูลนั้นบอลอยู่ในการเล่นเพียง 50.5% ของเวลาทั้งหมด และกาลาตาซารายใช้เวลาถ่วงเกมไปรวมกว่า 29 นาที 8 วินาที ถึงแม้กฎนี้จะมีข้อยกเว้น เช่น หากผู้เล่นโดนใบเหลือง ผู้เล่นที่บาดเจ็บไม่จำเป็นต้องออกจากสนาม แต่คำถามที่ยังค้างคาใจของหลายคนคือ กฎนี้จะช่วยลดการแกล้งเจ็บจริงหรือไม่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละฝ่ายนะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ กุนซือลิเวอร์พูลรายนี้กำลังเรียนรู้ที่จะรับมือกับความแตกต่างของฟุตบอลในเวทียุโรป และพยายามใช้ทุกจังหวะให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับทีมในทุกสถานการณ์ กาตูโซเปิดใจ ทำไมเคียซ่ายังหลุดโผอิตาลี ทั้งที่ฟอร์มกับลิเวอร์พูลกำลังมา เฟเดริโก เคียซ่ายังต้องรอคอยโอกาสกลับสู่ทีมชาติอิตาลีต่อไป หลังถูกเจนาโร กาตูโซตัดชื่อออกจากทีมอัสซูรี่ชุดทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกเดือนตุลาคมนี้ แม้เจ้าตัวกำลังทำผลงานได้ดีภายใต้การคุมทีมของอาเน่ สล็อตก็ตามนะครับ ดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ออกสตาร์ทฤดูกาลกับลิเวอร์พูลได้อย่างสดใส และยังมีสถิติยิงประตูต่อจำนวนเวลาลงสนามดีที่สุดของทีมในซีซั่น 2025-2026 แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ได้รับโอกาสกลับมาสวมยูนิฟอร์มทีมชาติอิตาลีเลย นับตั้งแต่ย้ายจากยูเวนตุสมาแอนฟิลด์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา กัตตูโซแจงเคียซ่าขอพักเอง เพราะยังไม่ฟิต 100%ในการแถลงข่าวก่อนเกมที่อิตาลีจะบุกเยือนเอสโตเนีย กัตตูโซได้ออกมาชี้แจงถึงการตัดชื่อเคียซ่าอีกครั้ง โดยยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันกับตัวนักเตะหลังจากมีบทสนทนาโดยตรง เรื่องของเคียซ่านั้นง่ายมาก ผมพูดคุยกับนักเตะของผมตลอดเวลา และผมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าผมคุยกับเขาทุกสัปดาห์ กาตูโซกล่าวกับฟุตบอลอิตาเลีย ผมกับเคียซ่าเรารู้ดีว่าเราคิดยังไงกัน แต่ในฐานะโค้ชผมก็ต้องเคารพสิ่งที่นักเตะบอกด้วย เขารู้สึกว่ายังไม่ฟิต 100%และเขาอยากจะกลับมาในสภาพที่ดีที่สุดนั่นคือความจริงทั้งหมดนะครับ เคียซ่ายังมีโอกาสคืนทัพอัสซูรี่ในเร็วๆนี้ แม้จะหลุดโผทีมชาติอีกครั้ง แต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสของเคียซ่าในอนาคตยังเปิดกว้าง โดยเฉพาะหากเขารักษาความฟิตและโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งอิตาลีมีโปรแกรมหนักพบกับจ่าฝูงกลุ่มอย่างนอร์เวย์ ก่อนหน้านี้เคียซ่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และไม่ได้เดินทางไปเยือนกาลาตาซารายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลพ่ายเชลซี 2-1 แม้จะไม่ได้ลงสนามก็ตามสำหรับแฟนหงแดงการที่เคียซ่าไม่มีภารกิจกับทีมชาติในช่วงเบรกทีมชาติ ถือเป็นข่าวดีไม่น้อย เพราะเขาจะได้อยู่เรียกความฟิตเต็มที่ที่ AXA Training Center พร้อมเตรียมตัวสำหรับโปรแกรมโหด 7 นัดใน 3 สัปดาห์หลังพักเบรกถ้าแนวรุกหมายเลข 14 ของลิเวอร์พูลสามารถยิงประตูสำคัญอีกสัก 1-2 ลูก พร้อมรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ เขาน่าจะได้เห็นสายเรียกเข้าจากกาตูโซในรอบคัดเลือกเดือนหน้าที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับ แอนดี้ โรเบอร์สันสยบข่าวเจ็บพร้อมลุยศึกคัดบอลโลกกับสกอตแลนด์แฟนหงแดงได้เฮกันเบาๆเมื่อแอนดี้ โรเบอร์สันรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมาเคลียร์ชัดว่าตัวเขาพร้อมลงสนามให้ทีมชาติสกอตแลนด์ในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก หลังมีอาการบาดเจ็บให้เห็นในเกมที่พ่ายเชลซีช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โรเบอร์สันลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่แอนฟิลด์บุกพ่าย 2-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่กลับมีอาการเดินกะเพลกหลังจบเกม จนทำให้เกิดความกังวลว่าอาจพลาดลงสนามให้บ้านเกิดในช่วงเบรกทีมชาติ อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 31 ปีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทีมชาติสกอตแลนด์ โดยยืนยันชัดว่าเขารู้สึกตื่นเต้นสุดๆ ที่จะได้ลงเล่นในเกมสำคัญ พบกับทีมชาติกรีซในคืนวันพฤหัสบดีนี้ ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วครับ โรเบอร์สันกล่าว รู้สึกเหมือนนานมากที่เราไม่ได้กลับมาเล่นที่นี่ โดยเฉพาะเกมที่มีความหมายเป็นเกมแข่งขันจริงๆ ผมกับเพื่อนร่วมทีมต่างก็แทบรอไม่ไหวที่จะลงไปในสนามต่อหน้าแฟนบอล และทำให้พวกเขาได้ส่งเสียงเชียร์อย่างภูมิใจ คำพูดของโรเบอร์สันถือเป็นสัญญาณที่ดีชัดเจนว่าเขาน่าจะพร้อมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของสตีฟ คลาร์กสำหรับเกมคัดบอลโลกนัดนี้ โดยการสัมภาษณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจบเกมกับเชลซีไม่นาน สำหรับฤดูกาลนี้โรเบิร์ตสันยังไม่ได้รับโอกาสลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตโดยมีมิลอช เคอร์เคสที่ถูกดันขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่เขาอดีตแข้งฮัลซิตี้ได้ออกสตาร์ทเพียง 2 นัดเท่านั้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแอตเลติโกมาดริดและคาราบาวคัพพบเซาแธมป์ตัน ส่วนในพรีเมียร์ลีกเขาลงเล่นในฐานะตัวสำรองอีก 3 นัด เมื่อฤดูกาลที่แล้วโรเบิร์ตสันยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลงสนามมากที่สุดของทีม โดยลงเล่นไปถึง 8 ใน 10 อันดับแรกของนักเตะลิเวอร์พูล ดังนั้นหากเขาหายเจ็บสมบูรณ์ดีก็นับว่าเป็นข่าวดีทั้งสำหรับทีมชาติและตัวเขาเองนะครับในอีกฟากหนึ่งของยุโรป อิบราฮิมาโกนาเต้ยังอยู่ระหว่างการประเมินอาการบาดเจ็บต้นขากับทีมชาติฝรั่งเศส หลังเจ็บจากเกมพ่ายเชลซีเช่นกัน ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ หงแดงคงได้แต่หวังว่าโรเบิร์ตสันจะฟิตเต็มถังและโกนาเต้จะไม่เจ็บซ้ำ เพราะเมื่อลีกกลับมาทีมของอาร์เน่สล็อตต้องเจองานหนักต่อเนื่องในทุกถ้วยนะครับ ยังไม่จบลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มสูบล่าตัวมาร์คเกฮี นักข่าวสกายคอนเฟิร์ม สถานการณ์ของมาร์คเกฮีกำลังกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง หลังจากที่สกายเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงเดินเกมอย่างจริงจังในการคว้าตัวกองหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลสเข้ารังในช่วงซัมเมอร์หน้าแบบไร้ค่าตัวนะครับ แม้ก่อนหน้านี้ดีลระหว่างเกฮีกับหงแดงจะล่มในวัน deadline ของตลาดนักเตะซัมเมอร์ เนื่องจากพาเลสไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันเวลา แต่ล่าสุดความเคลื่อนไหวจากหลายฝ่ายยืนยันตรงกันว่าเกฮีจะย้ายออกจากเซลเฮิร์สพาร์คแน่นอนในปี 2026 ไม่ว่าจะเป็นช่วงตลาดหน้าหนาว หรือย้ายฟรีเมื่อหมดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายน เกฮีหัวเสียหนักหลังดิวซบลิเวอร์พูลพังกลางอากาศ จากรายงานระบุว่าเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปีถึงกับโกรธจัดหลังดิวมูลค่า 35 ล้านปอนด์กับลิเวอร์พูลต้องพับเก็บไปในนาทีสุดท้าย เพราะพาเลสไม่สามารถปิดดิวนักเตะใหม่มาทดแทนได้ทัน อย่างไรก็ตามทางฝั่งของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์และทีมก็ได้ประโยชน์จากการเก็บกัปตันทีมรายนี้ไว้ใช้งาน เพราะผลงานช่วงต้นฤดูกาลของพาเลสถือว่ายอดเยี่ยม รั้งอันดับ 6 ของตารางพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 เกฮีเองก็ยังคงแสดงความเป็นมืออาชีพและมุ่งมั่นเต็มที่กับต้นสังกัด โดยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมล่าสุดว่า ผมไม่มีอะไรจะพูดมากนักนะครับ สิ่งเดียวที่ผมโฟกัสคือการเล่นฟุตบอลและเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนสำหรับการสนับสนุน ผมรู้สึกถึงพลังของพวกคุณจริงๆ
เขายังเสริมอีกว่า
เรื่องอื่นผมไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลส่วนตัวหรืออะไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือทีมต้องเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง และถ้าทีมประสบความสำเร็จ ผมก็มีความสุขแล้ว เมื่อคุณเคยสัมผัสความสำเร็จ คุณก็จะไม่มีวันพอใจแค่ครั้งเดียว และจะอยากคว้ามันอีก ลิเวอร์พูลยังเต็งหนึ่ง แต่ยักษ์ใหญ่ยุโรปจ่อร่วมวงแย่งตัว แม้จะมีข่าวว่าเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และบาเยิร์นต่างก็จับตาดูสถานการณ์ของเกฮีอย่างใกล้ชิด แต่ทางฝั่งลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งที่มีภาษีดีที่สุดในตอนนี้ ฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก นักข่าวระดับท็อปของสกายเยอรมนีโพสต์อัปเดตล่าสุดผ่าน X ว่าลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการคว้าตัวมาร์คเกฮีแบบฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยมีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง ความสนใจจากลิเวอร์พูลถือว่าชัดเจนมาก เช่นเดียวกับฝั่งบาร์เซโลนา ขณะที่เกฮีก็รอดูท่าทีจากเรอัลมาดริดด้วย ว่าจะยื่นข้อเสนอเข้ามาหรือไม่ ฝั่งบาเยิร์นเองก็ไม่ได้นิ่งเช่นกัน โดยแสดงความสนใจอย่างชัดเจน ในกรณีที่ต้องปล่อยอูปาเมกาโนหรือคิมมินแจออกจากทีม แม้เกฮีจะเหลือสัญญากับพาเลสจนถึงสิ้นฤดูกาลเท่านั้น แต่หากทีมจากลอนดอนใต้ต้องการทำเงินจากนักเตะแทนที่จะเสียฟรี ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลเองก็กำลังต้องการเซนเตอร์ใหม่อย่างเร่งด่วน หลังโจวานนี่เลโอนี่บาดเจ็บหนัก และอิบราฮิมาโกนาเต้ฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัด ดีลนี้จึงเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวใหญ่ที่แฟนหงแดงควรจับตาให้ดีในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ลิเวอร์พูลล็อกเป้า เซเมนโย สตาร์บอร์นมัธค่าตัวทะลุ 75 ล้านปอนด์ ฮิวส์ปลื้มสุดๆ แม้จะทุ่มเงินมหาศาลเสริมแนวรุกไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลยังไม่หยุดมองหาโอกาสใหม่ โดยมีรายงานว่าริชาร์ด ฮิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของอองตวนเซเมนโย ตัวรุกจอมพลิ้วจากบอร์นมัธที่กำลังระเบิดฟอร์มอย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ ดาวยิงวัย 25 ปี โชว์ฟอร์มเด่นเกินคาดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 โดยซัดไปแล้วถึง 6 ประตู แถมยังมีรายงานจาก Talksport ระบุว่าค่าตัวของเจ้าตัวอาจทะยานไปเกิน 75 ล้านปอนด์เลยทีเดียว พร้อมเผยว่าไม่ได้มีแค่หงแดงทีมเดียวที่สนใจ แต่อาร์เซนอลเองก็กำลังจับตามองไม่ห่างเช่นกันนะครับ เซเมนโยคือคำตอบหลังขาดหายดีอาสหลังการปล่อยหลุยดีอาสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหาหนักพอสมควร โดยเฉพาะการสร้างสรรค์เกมรุกจากริมเส้นฝั่งซ้ายที่หายไปอย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่าการมีผู้เล่นที่สามารถลากบอลเลี้ยงกินตัวและเปลี่ยนจังหวะเกมได้แบบเซเมนโย จะช่วยเติมเต็มมิติเกมรุกให้กับทีมของอาร์เน่ สล็อตได้เป็นอย่างดีนะครับ โอกาสก้าวขึ้นสู่ทีมแชมป์ลีกอาจยากจะปฏิเสธสำหรับเซเมนโยเอง การได้ย้ายมาเล่นกับทีมระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกย่อมเป็นโอกาสครั้งใหญ่ในอาชีพค้าแข้งของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เจ้าตัวกำลังเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพ ด้วยวัย 25 ปี ซึ่งถือเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการก้าวไปสู่สโมสรระดับท็อป และลิเวอร์พูลเองก็พร้อมมอบเวทีลุ้นแชมป์ให้เขาทุกฤดูกาลอย่างไรก็ดี สิ่งที่ยังต้องติดตามต่อไปคือท่าทีของบอร์นมัธและราคาค่าตัวที่ตั้งไว้สูงลิ่ว หากหงแดงต้องการปิดดีลนี้จริง ก็อาจต้องยอมทุบคลังกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้ามองจากมุมของคุณภาพ ฟอร์มการเล่น และความเหมาะสมในระบบ เซเมนโยอาจไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่คือคำตอบสำหรับแนวรุกในอนาคตนะครับ ผมไม่ทำแบบนั้นแน่ สตีเวน เจอราร์ดเปิดใจครั้งแรกถึงการย้ายทีมของเทรนต์ไปเรอัลมาดริด สตีเวน เจอราร์ดตำนานลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงการย้ายทีมสุดช็อกของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ตัดสินใจลาจากถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมยอมรับตรงๆว่าถ้าเป็นผม ผมคงไม่ทำแบบนั้นนะครับ ดีลนี้กลายเป็นประเด็นร้อนของฤดูกาลหลังเทรนต์ซึ่งเป็นรองกัปตันทีมในเวลานั้นปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลเรื่อยมาจนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นและเลือกย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว แม้สุดท้ายหงแดงจะได้ค่าชดเชยเล็กน้อย 8.4 ล้านปอนด์จากมาดริดเนื่องจากทีมราชันต้องรีบลงทะเบียนเทรนต์ก่อนฟุตบอลสโมสรโลก แต่ตัวเลขดังกล่าวก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับมูลค่าที่แท้จริงของแบ็คขวาดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ การย้ายทีมครั้งนี้ทำให้จากที่เคยเป็นขวัญใจแฟนบอลกลายเป็นผู้ทรยศในสายตาเดอะคอปจำนวนมาก ขณะที่อดีตนักเตะชื่อดังอย่างเจมี่ คาราเกอร์ออกมาวิจารณ์อย่างดุเดือด แต่เจอราร์ดในฐานะหนึ่งในไอคอนสูงสุดของสโมสรกลับเลือกเก็บตัวเงียบมาตลอด จนกระทั่งล่าสุดเจอราร์ดเผยความรู้สึกแบบ 2 มุมต่อดีลนี้ ในการพูดคุยผ่าน Rio Ferdinand Presents Podcast เจอราร์ดได้เปิดใจถึงเรื่องนี้แบบไม่มีปิดบัง โดยบอกว่าเขาเข้าใจมุมมองของเทรนต์แต่ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็ยังรู้สึกเสียดายอย่างแรงนะครับ นี่คือผมที่พูดแบบไม่สวมหมวกแฟนลิเวอร์พูลนะ ตอนที่มูรินโญ่มาทาบทามผมไปเรอัลมาดริดมันทำให้ผมลังเลอยู่เหมือนกัน ผมเข้าใจความรู้สึกแบบนั้นนะ เพื่อนสนิทของเขาก็อยู่ที่นั่น บางทีเขาอาจอยากท้าทายตัวเอง เขาก็คว้าทุกแชมป์กับลิเวอร์พูลไปหมดแล้ว ส่วนหนึ่งของผมก็เข้าใจ แต่พอกลับมาสวมหมวกเดอะค็อปผมก็คิดนะว่า นายทำอะไรลงไปเนี่ย นายอยู่กับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรปนะ นายกำลังคว้าแชมป์ที่ผมยังแค่ฝันถึงอยู่เลย นายเป็นคนสำคัญของทีม แฟนบอลรักนาย แล้วทำไมถึงเลือกไปล่ะ ผมไม่ทำแบบนั้นแน่นอน เจอราร์ดย้ำชัด ยังกล่าวถึงกระแสวิจารณ์ที่ถาโถมใส่เทรนต์ว่า แม้แฟนบอลมีสิทธิ์แสดงความไม่พอใจ แต่ไม่ควรเลยที่จะใช้คำหยาบหรือแสดงออกด้วยความเกลียดชัง ผมเข้าใจเสียงวิจารณ์นะ ก็แล้วไงล่ะ ผมเองก็เคยเจอมาก่อน คนต่อไปที่มีข่าวกับมาดริดหรือบาร์ซ่าก็จะเจอเหมือนกันนั่นแหละ เราทุกคนอยู่ในเกมที่มีคนดูเป็นล้าน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะโดนว่าบ้าง แต่มันควรเป็นแค่คำวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่คำด่าหรือการโจมตีส่วนตัว และเมื่อถูกถามตรงๆว่าถ้าเป็นตัวเองจะทำแบบเทรนต์ไหมคำตอบของเจอราร์ดชัดเจน ผมว่าเขาเสี่ยงมากนะ เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมาก การผ่านบอลของเขาอยู่ระดับเดียวกับเบคแฮมเลยก็ว่าได้ แต่การย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงพีคของอาชีพปฏิเสธสัญญาใหม่ มันคือความเสี่ยงจริงๆ และผมคิดว่าเขากำลังอยู่กับความเสี่ยงนั้น ผมหวังว่าเขาจะทำได้ดี เพราะผมรักเด็กคนนี้มาก แต่ถ้าเป็นผม ผมไม่ทำแบบนั้นแน่นอนครับ เจาะลึกมุมลึกของอาเน่ สล็อตนักจิตวิทยาเผยเบื้องหลังความสำเร็จของกุนซือแชมป์พรีเมียร์ลีก การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลทำให้อาเน่ สล็อตกลายเป็นชื่อที่โลกฟุตบอลต้องจับตามอง แต่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะแค่เรื่องแท็กติกเพียงอย่างเดียว ล่าสุดแดเนียล อับราฮัมส์นักจิตวิทยาการกีฬาที่เคยร่วมงานกับสล็อตสมัยอยู่เฟเยนูร์ดได้ออกมาเผยถึงแง่มุมลึกของการเป็นโค้ชของกุนซือชาวดัตช์ผู้นี้ผ่านทาง X โดยชี้ให้เห็นว่าความสามารถของสล็อตไม่ได้อยู่แค่ข้างสนาม แต่ยังลึกซึ้งถึงจิตใจและการพัฒนามนุษย์ในทีมอีกด้วยนะครับ อับราฮัมส์เผยว่าเขาทำงานร่วมกับสล็อตเป็นเวลา 2 ฤดูกาลและพบว่ากุนซือรายนี้มี 5 คุณสมบัติสำคัญ ที่ช่วยผลักดันให้เขากลายเป็นผู้นำทีมที่ยอดเยี่ยม เปิดใจแต่ไม่ยอมรับทุกอย่าง สล็อตพร้อมเปิดรับความคิดเห็นและแนวทางจากนักจิตวิทยาเสมอ แต่ในเวลาเดียวกันเขาไม่ยอมเชื่อง่ายๆ ทุกไอเดียที่ได้รับจะถูกประเมิน วิเคราะห์ และกรองอย่างรอบคอบก่อนจะนำไปใช้จริงในทีม คุณไม่ต้องการโค้ชที่เชื่อทุกอย่างโดยไม่ตั้งคำถาม อับราฮัมส์กล่าว แต่คุณต้องการโค้ชที่ยอมรับฟัง ตั้งคำถาม และตัดสินใจด้วยความเหมาะสม พลังงานบวกที่ไม่หลอกตัวเอง แม้จะเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังงาน แต่สล็อตไม่ใช่คนที่หลอกตัวเองด้วยคำพูดในเชิงบวกแบบไร้สาระ เขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความทุ่มเท และสามารถแผ่พลังงานนั้นให้ผู้เล่นรอบข้างได้รับรู้ด้วย ความมั่นใจของเขาไม่ได้มาจากความคิดลอยๆ แต่มาจากการทำงานหนักและความเข้าใจในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมสัมผัสได้อย่างชัดเจน เปลี่ยนโค้ชให้เป็นนักจิตวิทยาในสนาม อับราฮัมส์เผยว่าสล็อตไม่เพียงแค่ทำงานร่วมกับนักจิตวิทยา แต่ยังสนับสนุนให้ทีมงานโค้ชเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านจิตวิทยาด้วย เพื่อให้สามารถถ่ายทอดแนวคิดต่างๆ ไปถึงนักเตะในทุกวันของการฝึกซ้อม เขามองว่าแม้โค้ชจะไม่ใช่นักจิตวิทยา แต่ในบทบาทของพวกเขาก็มีการใช้จิตวิทยาอยู่ตลอดเวลา ผู้นำที่สร้างผู้นำ แม้จะเป็นคนวางแผนหลักของทีม แต่สล็อตกลับไม่ใช่โค้ชที่เผด็จการ เขาเปิดโอกาสให้ผู้เล่นแสดงภาวะผู้นำระหว่างการฝึกซ้อม ผ่านการประชุมย่อย การแก้ปัญหาร่วมกัน และการสนับสนุนซึ่งกันและกันในทีม เขายึดถือแนวทางที่ผสมผสานระหว่างโค้ชเป็นผู้นำกับนักเตะเป็นศูนย์กลาง ซึ่งสร้างสภาพแวดล้อมของความรับผิดชอบร่วมกันในทีม พลังของทักษะนอกสนาม จากคำบอกเล่าของอับราฮัมส์เป็นที่ชัดเจนว่า สล็อตให้ความสำคัญกับทักษะนอกสนาม อย่างทักษะทางสังคม การสื่อสาร ความเข้าใจในเพื่อนร่วมทีม และจิตวิทยาของผู้นำ ซึ่งเป็นกุญแจที่ช่วยยกระดับทีมให้พ้นจากคำว่าทีมธรรมดา แม้ลิเวอร์พูลจะกำลังเจอช่วงเวลายากลำบากหลังพ่าย 3 นัดติดครั้งแรกในยุคของสล็อต แต่จากคุณสมบัติเหล่านี้ แฟนบอลสามารถมั่นใจได้ว่า เขามีทั้งวิธีคิดและวิธีทำงานที่จะพาทีมกลับมาได้อีกครั้งแน่นอนนะครับ เมื่อโค้ชเข้าใจทั้งเรื่องฟุตบอลและเรื่องคนได้ลึกซึ้งขนาดนี้ เกมแพ้แค่ไม่กี่นัด อาจเป็นแค่บทเรียนระยะสั้นในเส้นทางที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ มีข้อเสนอมาตลอด โรดิโก้เปิดใจหลังตกเป็นข่าวโยงลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ โรดิโก้แนวรุกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกหลังตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าลิเวอร์พูลเปิดการเจรจาคว้าตัวเขาเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยืนยันว่ามีข้อเสนอจริง แต่ไม่เคยคิดจะย้ายออกจากถิ่นซานเตียโกเบนาเบลเลยนะครับ ดาวเตะวัย 24 ปีตกเป็นข่าวว่าเริ่มไม่พอใจบทบาทของตัวเอง หลังได้รับโอกาสลงเล่นอย่างจำกัดในศึกคลับเวิลด์คัพ โดยมีหลายสโมสรแสดงความสนใจ รวมถึงลิเวอร์พูลที่สื่ออย่าง ESPN บราซิลและอาร์สรายงานว่าได้มีการพูดคุยเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ โรดิโก้ถูกมองว่าอาจเป็นตัวแทนระยะยาวของหลุยส์ ดีอาซหากหงส์แดงตัดสินใจปล่อยปีกโคลอมเบียออกจากทีม แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลหันไปโฟกัสที่ดีลของอเล็กซานเดอร์ อีซักและฮูโก เอกิติเก้แทน เมื่อถูกถามถึงข่าวลือกับทีมหงส์แดง โรดิโก้ตอบกับอาร์สว่าทุกๆซัมเมอร์มันก็เกิดเรื่องแบบนี้กับผมตลอดแหละ ว่าผมจะย้ายไหม มีข้อเสนอจากสโมสรนั้นสโมสรนี้หรือเปล่า ทุกสัปดาห์เหมือนผมกำลังจะไปอยู่ทีมใหม่ ถ้าผมใส่ใจกับข่าวที่ตีออกมานะครับ แน่นอนว่ามีข้อเสนอเข้ามาจริง ผมไม่โกหกเรื่องนั้นหรอก แต่ผมก็ย้ำกับสโมสรเสมอว่า ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อ และอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้อีก การได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก 2 สมัยในวัยเท่านี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่ผมยังอยากคว้าแชมป์ยุโรปกับมาดริดต่อไปเรื่อยๆ ผมพูดเสมอว่า ตราบใดที่เรอัลมาดริดยังต้องการผม ผมจะไม่ไปไหน ถ้าวันหนึ่งสโมสรบอกผมว่าโรดรีมองหาทีมใหม่ได้เลย ผมก็จะบอกว่าโอเค แต่จนถึงตอนนี้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ โรดริโก้ยังเผยอีกว่า ความเงียบของเขาคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดการคาดเดากันไปต่างๆ นานา คนเริ่มพูดกันไปต่างๆ เพราะผมไม่พูดอะไรออกมา แต่ผมรู้อยู่เต็มอกว่าจะทำอะไรในฤดูกาลนี้กับเรอัลมาดริดและผมจะโฟกัสกับการทำผลงานให้ดีที่สุด มันไม่ใช่สิ่งที่รบกวนจิตใจผมเลย ผมใจเย็นและอยู่ที่นี่เหมือนเดิม ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ 7 แล้วที่ผมอยู่กับทีม แม้ซีซั่นนี้เขาจะลงเล่นไปแล้ว 8 นัด แต่ได้ออกสตาร์ทเพียง 2 เกมเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าแน่นอนว่าผมอยากลงเล่นมากกว่านี้ แต่ผมก็พอใจกับจำนวนนาทีที่ได้รับนะครับ แม้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะเป็นแฟนตัวยงของโรดิโก้มาตั้งแต่เจ้าตัวยังเป็นดาวรุ่ง และเคยเกือบย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 16 ปี แต่จากบทสัมภาษณ์นี้ก็ชัดเจนว่าโรดิโก้ไม่เคยคิดจริงจังกับการย้ายทีมในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยนะครับ เขายังต้องการสร้างประวัติศาสตร์กับราชันชุดขาวต่อไป และดูเหมือนว่าฝั่งเรอัลมาดริดเองก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขาเช่นกัน หงแดงร่วมใจ ระดมทุนกว่า 8 ล้านบาท สร้างโครงการฟุตบอลเยาวชนสดุดีดิโอโกโชตาลิเวอร์พูลยืนยันอย่างเป็นทางการว่า พวกเขาสามารถระดมเงินได้มากกว่า 226,000 ปอนด์ราว 8.3 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนโครงการฟุตบอลระดับเยาวชน ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสดุดีดิโอโกโชตาและน้องชายของเขานะครับ หลังจากการจากไปอย่างน่าเศร้าของโชตาสโมสรได้ร่วมมือกับครอบครัวของเขาในการประกาศ retire เบอร์ 20 ของโชต้าในทุกระดับทีมภายในสโมสรอย่างถาวร เพื่อเป็นเกียรติสูงสุดให้กับเจ้าของเบอร์ผู้ล่วงลับ แม้เบอร์ 20 จะไม่มีการใช้งานอีกต่อไป แต่สโมสรยังเปิดให้แฟนบอลสามารถสั่งสกรีนชื่อโจต้าลงบนเสื้อแข่ง หรือซื้อเสื้อที่ระลึกพิเศษได้ โดยรายได้ทั้งหมดจะถูกนำเข้าสู่ foundation เพื่อนำไปใช้สร้างโครงการฟุตบอลระดับรากหญ้าในนามของโชต้าโดยเฉพาะ จนถึงตอนนี้ยอดเงินรวมที่สามารถระดมได้อยู่ที่ 126,000 ปอนด์ซึ่งจะถูกนำไปใช้ในการก่อตั้งและบริหารจัดการโครงการเพื่อเยาวชนตามวัตถุประสงค์อย่างครบถ้วน โครงการนี้จะมุ่งเน้นให้โอกาสแก่เด็กๆ ที่มีความฝันในวงการฟุตบอล ได้เข้าถึงการฝึกฝนและพัฒนาอย่างมีระบบ โดยรายละเอียดของโครงการจะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้นะครับ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังยืนยันว่าจะมีการสร้างอนุสรณ์ถาวรให้กับโชต้าเพิ่มเติม โดยหนึ่งในนั้นคือประติมากรรมพิเศษ ที่จะนำของที่แฟนบอลวางไว้อาลัยหน้าสนามแอนฟิลด์ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดสร้าง ดอกไม้จำนวนมากที่แฟนๆนำมาวางรำลึกจะถูกนำไปทำปุ๋ยหมัก และนำไปใช้ในแปลงดอกไม้ของทุกศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสร เพื่อให้เกียรติและสืบสานความทรงจำของเบอร์ 20 ผู้จากไป หากใครยังต้องการแสดงความเคารพหรือไว้อาลัย สามารถเดินทางไปยังพื้นที่รำลึกชั่วคราวบริเวณฝั่งตรงข้ามอัฒจันทร์เมนสแตน ใกล้กับร้านค้าสโมสรที่แอนฟิลด์ได้นะครับดิโอโก โชตาอาจจากโลกนี้ไป แต่ความทรงจำของเขาจะยังคงอยู่กับสโมสรและหัวใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลตลอดไป แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ หงส์แดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 8 ตุลาคมในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ